จะได้
สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็สิพามาเยี่ยมพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับ ตอนนี้ก็ตกมันได้เวลา2 เดือนแล้วนะครับ แต่หน้าเราว่า อาการดีขึ้นนะครับ เริ่มหายแน่แล้วนะครับ เขามาตอนนี้ก็ยังบ่ได้ยินเสียงยินหยังนะครับ
อืม
แต่มื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ฝากค่าอาหารมาให้กับ พ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับ แล้วก็ให้แบ่งคนละครึ่งกับผมไปจับจ่ายเลี้ยงอาหารเชือกอื่นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ หน้าเรา เนี่ยนะครับ แต่ ตาอิมเราไปอันไหนน่ะ
ไปเฮ็ดโรงสร้างซอยคนตกงานคือกันสร้างตกงาน
ครับ
บ้านศาลา
เราก็บ่ค่อยว่างนะครับ เพราะว่าเราก็บ่มีงานมีการเฮ็ด
จ้ะ เราบ่มีเงินนะก็เลยเราประกบว่าไปซอยนี้
อ๋อนั่นแหละครับ ส่วนมากก็บ่ค่อยได้เจอ
ซอยกัน
ส่วนมากก็บ่ค่อยได้เจอควานอิมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า
อืม เขาดึงไปซอยตรงนั้นตรงนี้นะ
เรายากนะครับ
อืม
นี่ครับมอบให้กับน้านะครับ นะครับ
จ้าสวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อ
นี่ครับ ครับเดี๋ยวผม
ที่ให้ค่าอาหารคำแสน
ครับเดี๋ยวจะสักครู่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอาการเขาไปโยนนะหญ้าให้เขานำนะครับ สักนิดนึงนะครับ ไป คือเด้อมึงเอา
อืม
ไปครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวพาไปรับชมพ่อใหญ่สีดอคำแสนกัน เรื่องหญ้าเรื่องหยังก็ มีอยู่ครับ แต่บ่หลายเหลือนิดเดียว นิสัยดีนะครับพ่อใหญ่สีดอคำแสน แต่ผมบ่ได้มาหาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนี่ละมั้งครับ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆยากๆแหน่จักหน่อย นะครับ ว่าไงครับพ่อใหญ่ เราว่าเริ่มสิหายแล้วนะครับ เดี๋ยวเอา <laughs> ขอแล้วเดี๋ยวเอาสับปะรดให้เขา ก่อนสักหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เอา เก็บเลย เอา เก็บเลยครับ เดี๋ยว เอาให้เขาอีกก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับพ่อใหญ่สีดอคำแสน เดี๋ยวเช็คอาการให้ครับว่าหายตกมันยังนะครับ เฮ้ย คืออุ้ยคือจะหายเร็วแท้ครับ2 เดือนเองนะนี่ พ่อใหญ่ คือหายเร็วแท้ หัวปิดแล้วนะครับ ไอ้ตรงพื้นก็บ่เห็นมีย่อยนะครับ สุดยอดเลยพ่อใหญ่หายเร็วเหลือเกิน 2 เดือนประมาณนะครับ 2 เดือนประมาณนั้นล่ะ และอยากสิ 2 เดือนนิดๆนำ เห็นว่าวันที่เท่าไหร่นี่ครับประมาณหลัก 20 กว่าๆนะครับ เขาจะเอา ช้าง ตกมันไปอยู่วังทะลุนะครับ เพราะว่าเขาจะมีกิจกรรม ส่งเสริม ช้างที่ตกงานนะครับ ประมาณ 2 มื้อถามหน้าเราเมื่อกี้นะครับ เราก็บ่ค่อยว่างนะครับ เราเลี้ยงหลานอยู่นะครับ เรื่องหญ้าเรื่องหยังเราก็บ่ค่อยได้โยนแล้วว่า ก็เลยให้ผมมาโยนแทน <laughs> วันอิ่มก็คือว่าแหละครับ เราก็ หารับจ้างทั่วไปนะครับ ไผเอิ้นไปหม่องใดก็ไป ว่ากินแบบสบายใจเฉิบเลยหลับตา จุยเลยพ่อใหญ่สีดอคำแสนอุ้ยแปลกนะครับ 2 เดือนกว่าเองหายแล้วนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งหำนะครับ นะ หายแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตรงหัวนี่นะครับ เดี๋ยวให้ รับชมกัน เนี่ยครับ บ่มีไหลแล้วนะครับ สุดยอดเลยครับ แต่เวลาเขาได้ตกมันนี่นานแบบ ไอ้น้ำมันนะครับ น้ำมันไหลแห้งดีครับ น้ำมันแบบสุดยอดเลย ถ้าไผเห็นแรกๆไอ้ตอนที่ผมมาถ่ายนะครับ ไหลเป็นคุเนี่ยผมบอกเลยคำเดียว ผมเห็นผมยังว่าเอ้ยเงียวหรือเปล่านะครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่สีดอคำแสนนู่น ไหลแมงวัน ตอมเขานะครับ เรื่องกินนะครับก็ระมัดระวังขึ้นนะครับ สังเกตได้จากกองขยะด้านหลังนะครับ น่าจะระมัดระวังโต มากนะครับ เพราะว่า เจ็บแล้วจำคือพ่อใหญ่นะครับ เจ็บแล้วจำ บ่อันนี้อีกแล้วนะครับ บ่มักโลภเหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว แต่ก่อนนะให้อันใดก็กินได้หมดนะครับ นิสัยดีดีครับพ่อแม่พี่น้อง ถึงจะเป็น ตัวใหญ่นะ ผม บ่แม่นควานนะครับ เข้ามาประจำ เราก็นิสัยดีบ่มีอันนี้เฮ็ดใส่ผมนะครับ เนาะพ่อใหญ่เนาะ ได้บ้านอยู่แล้วก็นิสัยดีเนาะพ่อใหญ่ ลมเย็นนะครับ แถมโล่งอีกต่างหากลมพัดสะดวกนะครับ ตรงนี้ เย็นเข้ามาก็เย็นเลย แต่ก่อนไอ้เหงาตรงนั้นนะเขาก็ยังกินได้นะครับ กินบ่เลือกว่าง่ายๆแต่ก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นี่ น่าจะ <laughs> ไม่กล้าแล้วพ่อใหญ่ ยืนกินสบายใจเลย ตาจะปิบปิบปิบ จะหลับหลับ เออ เออ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่สีดอคำแสน ถ้าอยู่เฉยๆเขาบ่อันนี้ครับ ถ้าขยับตัวนิดนึงเขาจะมองมาหาผมเลยนะครับ โอ้ย สุดยอด สุดยอด เดือน 2 เดือนนะครับ ส่วนมากถ้าช้างอายุเยอะๆนะครับ จะตกมันนานนะครับ บางตัว 3-4 เดือน 5 เดือนก็มีนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่พ่อใหญ่สีดอนี่ 2 เดือนเองนะครับ บ่ถึง 3 3 ก็คือพักนั่นแหละครับ แบบไอ้พักฟื้นอีก 1 เดือนนะครับ ก็เป็น 3 ผมคิดว่าซั่นนะ เพราะว่าตอนนี้เข้ามานี่ หัวนี่ปิดหมดแล้วนะครับ ตรงหำนั่นก็บ่มีไหลแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ เป็นไรครับ แค้นติ ฮะ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่แค้นบ่ เออ เออ บังลมครับ ลมแฮง พ่อใหญ่คำแสน ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสำหรับค่าอาหารเลี้ยงช้างฝากให้กับพ่อใหญ่สีดอคำแสนด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่สนับสนุนทุกๆเชือกที่ผมเข้าแวะเวียนเข้าไปหานะครับ พ่อแม่พี่น้อง อันใดขาดตกบกพร่องก็ทักเข้ามาถามหรือติติงกันได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ก็อยากสิวุ่นๆนิดนึงนะครับ ผมก็เช่นกันนะครับ เพราะว่ากรีดยางเนาะครับพ่อแม่พี่น้องก็รีบๆ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องหาอยู่หากินอีกนะครับ <laughs> พ่อแม่พี่น้องก็ต้องหลายทางเลยตอนนี้นะครับ สบายใจเฉิบเลยพ่อใหญ่ หุ่นใหญ่ดีครับ เบิ่งขนาด อุ้ย ส่ำแขนผมนี่ ถ้าควาญอิ่ม ถ้าอยากจะเจอควาญอิ่มก็ต้องมาพุ้นน่ะ ประมาณค่ำๆ ประมาณสัก 6 โมงพุ้นนะ ผมว่านะครับ เพราะว่าลาวติดธุระหลายหม่องแล้วตอนนี้ ผมมาบ่เคยเจอลาวเลย แต่ก็บ่เป็นหยังครับ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่หายตกมันแล้ว ไม่ต้องปวดหัวแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ <laughs> หักหมด ถ้าเขาปวดหัวเขาจะจับไอ้นั่นน่ะ ตีหัวเขานะครับ ตบตบเลยหลายเทื่อ เข้ามาแบบสะบัดหญ้ามุ่นหมดเลยนะครับ หลายครั้งที่ผมเข้ามาสังเกตการณ์ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเยี่ยมพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับ ความเป็นอยู่เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ผมบ่ได้มาหาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้นะครับ เก็บ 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 ชอบเหลือเกินสับปะรด เนี่ย ผมขยับหน่อยเดียวเบิ่งตาโตเลยนะครับ <laughs> ขยับหน่อยเดียวตาโตเลย อ้าว อ้าว นิ่ง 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 จะมาขอนะครับ จะมาขอผมนะ ครับ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนกลับก่อน อ้าว มือแทบจะสัมผัสกันได้นะครับ มือแทบจะสัมผัสกัน <laughs> พ่อใหญ่ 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 หายตกมันแล้วนะครับพ่อใหญ่ นี่ ใบหูสะบัดวิววิววิวเลยนะครับ สำหรับพ่อใหญ่คำแสน โอเค เดี๋ยวเอาหญ้าให้ลาวก่อนนะครับ สับปะรดไหม บอกผิดนะครับ โอ๊ย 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 สับปะรดให้พ่อใหญ่ก่อนนะครับ ใจเย็นครับพ่อใหญ่ เก็บเอาครับ โอเคครับผม มื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับ พ่อพี่น้องเข้ามาเยี่ยมมาเยียนผู้ใหญ่สีดอคำแสนเช่นเคยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม และก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจช่องเล็กๆน้อยๆ ต้องขอบคุณหลายๆนะครับ ผิดพลาดอันใดก็ติติงกันเข้ามาได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปกับพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับ สวัสดีครับ